สำบายดีพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนมื้อนี้ พ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง มาแน่ มื้อนี้ของกินบ้านๆ พวกมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ พวกเอฟซีติดตามเฮ็ดตำแจ่วบองตอนปลาแดกพี่น้อง ปิ้งปลาแห้ง ห่อส้มเนื้อ มา บ่เว้าหลายดอก แกะเบิ่งห่อส้มก่อน แกะเบิ่งห่อส้มก่อนพี่น้องเอ้ย ห่อบักใหญ่นี่ ห่อใบตองหรือสิห่อหยังน้อ นี่ ห่อบักใหญ่หนึ่งห่อส้ม โอ้ย ห่อบักใหญ่ เอา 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 ซ้ำเนี่ย <laughs> เบิ่งใบตอง <laughs> จักสั้น ว้าย พี่น้องเอ้ย พุ่น ห่อส้ม วงไว้นี่ล่ะ เว้าหลายละลุยละพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำกันเด้อครับ ทางไกลทางใกล้แซ่บนำกันพี่น้อง ส้มเนื้อ โทษที่ผู้บ่กินดิบเด้อพี่น้อง แจ่วปลาแดก คุยเอา ตำแจ่วคุย โอ้ ตอนปลาแดก ตอนปลาแดกพี่น้อง บ่ได้กินแบบนี้โดนแล้วพี่น้อง กิน อรรถรสแบบนี้เหรอ ตามมันบ้าน เด้อ ไผคิดฮอดตอนปลาแดก ตอนปลาแดกงามๆ กับข้าวบ้านๆ มันก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย แจ่วบองสูตรบ๋อมตำเอง หอมๆ กัน หอมตอนปลาแดก บ่ได้กินโดนก็ยังแซ่บคือเก่า กับปลาแห้งเข้ากันขนาด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันพี่น้อง อ่ะ วันนี้ก็บ๋อมบ่าวภูไทไม่มีหยังหลาย ฝากขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง อ่ะ นี่แค่นี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ